เกตสวัสดีค่ะ เกตสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะเขาก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันที่ แปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะมื้อนี้นะคะ เกตก็มีตัวเลขนะคะ จากคุณแม่ใจดีนะคะ เพิ่นเอาแนวทางนะคะ มาแบ่งปันนะคะมื้อนี้นะคะ เกดก็ไปอยู่โรงพยาบาลเมิดมือนะคะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าแม่ป่าเพิ่นบ่สบายนะคะ ก็เลยได้ไปเฝ้านะคะ เกดก็เลยได้ตัวดีตัวเด็ดนะคะ เอามาฝาก เอฟ ซี พร้อมนะคะ เพิ่นว่าล่างนะคะโตเดียวนะคะนะคะ เพิ่นใหายแค่ตัวเดียวนะคะล่างนะคะบ่ต้องซื้อบนนะคะล่างบางที่ก็ออกตัวตรงบางที่ก็ออกตัวกลับนะคะ เข้ามาแล้วสี่งวดติดแล้วนะคะ คุณแม่เพิ่นเลยว่า กะลอกเอาไป เสี่ยงโชคเบิ่งนะคะ เพราะว่าเกดกับเป็นคนมักเสี่ยงโชคเป็นคนมักซื้อนะคะ มักเล่นอยู่แล้วนะคะ เกดก็เลยว่าเอ้าคุณแม่ปาดเข้ามาสี่งวดหางวดแล้วนะคะ งวดนี้ได้ตัวใดนะคะ เกดก็เลยสอบถามคุณแม่เพิ่นเลยนะคะ เกดก็ได้มาแล้วนะคะตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมนะคะรีบไปหาซื้อไว้นะคะเดี๋ยวเกดจะเอามาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะเนาะเมื่อยนะคะท่านผู้ชมยังละน้องปังโอ้ยอยากกันออกกล่องน้ำอ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสันอ่ะสวัสดีก่อนเร็วมื่อนี้เพิ่นไปจับลอตเตอรี่ให้นะคะ จับลอตเตอรี่ให้ได้เก้าหกศูนย์บ่เก้าหกศูนย์สองแปดห้านะคะท่านผู้ชมนะคะเมื่อนี้นะคะ เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ถูกปะลูกถูกปะถูกปะถูกไหมหวยที่จับให้แม่ถูกไหมอืมบ้าโอ้ยเมื่อยคือกัน ไปอยู่โรงพยาบาลน้ำแม่มดมือนะคะนะคะเพิ่นใหายมาตัวเดียวนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อแล้วนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะคะ เกดก็เลยจะเอาแนวทางนะคะ ของคุณแม่ใจดีนะคะ มาฝากกันแล้วกันนะคะ ไปบังเอิญนะคะ ไปพ้อกันอยู่โรงพยาบาลนะคะ อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่เช้านะคะเพิ่งมาถึงนะคะคุณผู้ชมนะคะ เมื่อยนะคะค่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะหนึ่งติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาชมนะเด้อค่ะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะเมื่อวานนี้นะคะ เกดกับไรลงคลิปให้นะคะ เพราะว่ายากนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่า กะคุณป้าเพิ่นบ่สำบายนะคะนะคะก็ไปไปมาๆนะคะค่ะ เดี๋ยวได้มีตัวดีตัวเด็ดนะคะ เดี๋ยวเกดก็สิเอามาลงให้ฝาก เอฟ ซี คือเก่านะคะ โอ้เพิ่นอยากลงน้ำมามาหาแม่สันมาสวัสดีก่อนมาสันนะสวัสดีมาสันสวัสดีเอาสวัสดีก่อนเอาขนมปังสวัสดีดิสวัสดีไหมเอาสวัสดีก่อนเร็วๆมาเสียเวลาเดี๋ยวเด้อเพิ่นสิว่าเพิ่นจะด่าได้นั่นอืมเพิ่นจะด่าได้นั่นอืม แนวทางขนมปังนี่ก็ให้มานะคะเพิ่นจับให้งวดที่ผ่านมานะคะก็ เกือบแตกนะคะหกโตนะคะ เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ งวดนี้นะคะก็ลองเอาไป เสี่ยงโชคลองเบิ่งนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ชอบลงทุนนะคะเสี่ยงโชคนะคะ เลขแค่ตัวเดียวนะคะ คุณแม่เพิ่นว่าหาซื้อให้ได้นะคะพอมื้อนี้ก็เป็นวันที่แปดแล้วนะคะค่ะพ่อซื้อได้เนาะค่ะเนาะนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเพิ่น ให้แนวทางนะคะ ตัวใดนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ เลขวิ่งนะคะ เงินล้านของน้องสาวออสเตรเลียนะคะ บนนะคะ เกตได้ลงหายแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ เกตได้ลงหายแล้วนะคะ ลงไปเมื่อวานมื้อก่อนนะคะมื้อก่อนตั้งแต่วันที่หกนะคะ เกตได้ลงหายแล้วนะคะ แล้วก็แนวทางนะคะของคุณพ่อ อาจารย์เจริญศิลป์นะคะ เดี๋ยวเกตตามหายกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะนะคะก็หลายอาจารย์หลายสำนักนะคะ แล้วก็หลายเซียนนะคะ ที่เกตยังยังบ่ได้ลงหายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังยังยากอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าคุณแม่ใจดีนะคะให้มาตัวใดนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะลอตเตอรี่ที่นมปังนะคะ จับให้นะคะ จะเป็น เก้าหกศูนย์ สองแปดห้า นะคะเนี่ยนะคะ เก้าหกศูนย์ สองแปดห้า นะคะคุณผู้ชมนี่นะคะ เดี๋ยวเก็บสิเขียนขึ้นหน้าจอให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะนะคะ ที่ น้องหมานะคะน้องขนมปังนะคะ เพิ่นได้จับให้นะคะคุณผู้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไปมักไปชอบนะคะ ถึงตามนะคะ ไปคัดกับพานกันแล้วกันนะคะ ไฮมานะคะ คุณแม่ใจดีนะคะเพิ่นไฮมาล่างตัวเดียวนะคะ สองสี่นะคะคุณผู้ชมนะคะสองสี่นะคะ งวดนี้นะคะ เป็นงวดแรกนะคะ ที่เกียรติแดวโล่งหายนะคะขันแม่นเข่านะคะ งวดนี้นะคะ เท่ากับตามต่อนะคะ เพราะว่าเป็นตนาสนใจนะคะ เพราะว่า เลขมาตัวเดียวนะคะ เลขมาแค่ตัวเดียวนึงก็คือลางนะคะก็ไปกลับน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะอย่ากินข้าวคำเดียวนะคะคันออกตัวกลับเข้าตับแตกแน่นอนนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ค่ะ แซวๆกันเลยนะคะเนาะก็เป็นเพียงแนวทางกันแล้วกันนะคะไปมักไปชอบนะคะก็รีบหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นใหายมากนะคะสองสี่แค่ตัวเดียวนะคะนะคะ ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วก็เลขของน้องหมานะคะเพิ่นจับให้นะคะ เป็นเก้าหกศูนย์นะคะสองแปดห้านะคะ เพิ่นมักนะคะ เพิ่นได้จับให้ แม่นะคะสามสิบล้านนะคะคุณผู้ชมนะคะสามสิบล้านนะคะนี่ค่ะ กะล่องเสียงโศกเบิงนะคะไปมักนะคะเนาะนะคะกะแคปหน้าจอไว้นะคะ เกดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างอย่างนะคะ อยู่ในโรงพยาบาลนะคะกับบริสัมภาษณ์นะคะ เพราะว่าคนหลายนะคะจักเมนเสียงอย่างจ้งเจ้งจ้งเจ้งเกดก็เลยเอาแต่ ตัวเลขนะคะ มาฝากนะคะคุณผู้ชมนะคะ แค่สองสี่ตัวเดียวนะคะสองสี่ตัวเดียวนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ออกตัวกลับนะคะ โอ้ย ออกตัวกลับออกหาหานะคะคุณผู้ชมนะคะ ออกหาหาแล้วก็งวดหลังๆนะคะ ออกศูนย์แปดนะคะ แต่ว่าออกแปดศูนย์นะคะ มันออกตัวกลับนะคะ เลขตัวเดียวนึงนะคะเท่ากับกลับเอานะคะ พี่น้องนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเนาะ เกดก็ได้เอามา เผยแพร่นะคะ เอามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เพราะว่าน่าสนใจมากนะคะ เลขแค่หนึ่งคู่นะคะ ล่างหนึ่งคู่เท่านั้นนะคะ แตกมาแล้วสี่งวดติดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ห้านะคะ บ่รู้ว่าคันมาถึงเกตแล้วนะคะ เกตเอาแล้วมา ฝากพี่ฝากน้องนะคะ มันจะเป็นแบบใดนะคะ คัน ท่านใดนะคะ ยังบ่มักนะคะกะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งก่อนนะคะ งวดหน้านะคะเฮาถึงตามต่อนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมใหม่นะคะก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดนะคะ แนวทาง ตัวเลขนะคะ จากทางช่องแม่เกดพาโชคนะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยๆนะคะ ให้ถูกหวยงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอให้ โชคๆมันๆกันแล้วกันนะคะนะคะ จึงได้การแคปหน้าจอไว้จะเบิ้งกันแล้วกันนะคะนะคะเมื่อนี้เกดก็บ่ได้ยังมากินเขาเลยนะคะมื้อนี้ ยากหลายนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเลยนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ก็แล้วกันนะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ